สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชจะพาทุกคนมาทานบุฟเฟ่วากิวแบบไม่อั้นที่ร้าน Japan Beef Center ค่ะร้านนี้ดังมากๆถึงขั้นที่ว่า walk in เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องจองล่วงหน้าค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอเวลาที่เราจองไว้คือหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ สั่งได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ นั่งทานได้สองชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ที่นั่งรถไฟใต้ดินนะคะ ก็ให้มาลงที่สถานีนี้เลยค่ะ โกฟุคุมาจิ Station ทางออกที่ห้านะคะ จากทางออกที่ห้านะคะ เดินแค่ประมาณหนึ่งนาที เราก็จะเจอกับตึกนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตซันนี่นะคะ นี่ พอเราเห็นคำว่าซันนี่เนี่ย เราก็เดินเข้าไปได้เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นป้ายหน้าร้านนะคะ เขาบอกว่าเป็นคุโรเกะวาคิวทาเบโฮได ก็คือเป็นเนื้อวัวคุโรเกะนะคะ จะมีทั้งคอร์ส standard และคอร์สพรีเมียมค่ะ คอร์ส standard นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบแปด เยน หรือประมาณ อ่า เก้าร้อย บาทนะคะ แล้วคอร์สพรีเมียมก็จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เยนนะคะ หรือประมาณ หนึ่งพัน บาทได้ค่ะ สำหรับเด็กอายุถึง สาม ขวบทานฟรีนะคะ สี่ ขวบถึง หก ขวบ อ่า สี่ร้อยสี่สิบ เยนนะคะ แล้วก็ อ่า เด็กประถมครึ่งราคา อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็ลด ห้าร้อย เยนค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่เราได้มาในวันนี้นะคะ เป็นโต๊ะแบบที่นั่งสี่คน อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่บรรยากาศภายในร้านค่ะ โต๊ะไม่ได้เยอะนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นต้อง รีบจองล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ อืม นี่นะคะ อันนี้เราก็สามารถกดเลือกได้เลยนะคะทุกคน แต่ละอย่างน่าทานมาก อันนี้ไม่ขึ้นราคาเพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่จริงๆแล้วร้านเนี้ย ถ้าอยากจะสั่งเป็น อ่า อาลาคาร์ท แยกเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ เขาก็จะมีเมนูค่ะ
นอกจากบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างแล้วใครที่อยากดื่มไม่อั้นเขาก็มีตัวเลือกให้ถึงสองตัวเลือกเลยค่ะ ใครที่อยากเลือกดื่มไม่อั้นแบบดื่มได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เบียร์หรือ soft drink น้ำอัดลมก็เพิ่มประมาณ หนึ่งพัน เยนค่ะ หรือถ้าใครที่จะเพิ่มแต่ soft drink หรือน้ำอัดลมนะคะ ก็จ่ายเพิ่มประมาณ หกร้อย เยนเท่านั้นเองค่ะ นอกจากบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างแล้วนะคะ ใครที่อยากจะทานเป็น à la carte นะคะ เขาก็มีแยกค่ะ เขาจะมีราคาบอกไว้นะคะ แต่ว่าเมนูเนี่ยไม่มีภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยค่ะ
แต่อย่างสั่งในแท็บเล็ตเนี่ย มันมีรูปนะคะ ก็เลยพอที่จะเดาๆกันไปได้ค่ะ เมื่อกี้เขาอธิบายว่าช้อนนี้เอาไว้ทานขนมหวาน ขนมหวานจะได้คนละหนึ่งชิ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะกดเลือกจากในแท็บเล็ตนี้นะคะ อันนี้เป็นธรรมเนียมญี่ปุ่นนะคะ เราจะต้องคัมไปหรือชนแก้วกันคะ คัมไป อ่า มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นลิ้นวัวนะคะ ขอบอกว่าอร่อยมากๆค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน สำหรับน้ำนะคะ เราจะต้องสั่งหนึ่งดริงก์ค่ะ ใครที่ไม่สั่งเป็น one drink นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกเป็น อ่า ดื่มไม่อั้นได้ค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มย่างแล้วนะคะทุกคน น่าทานมากๆ ก็ต้องกินคู่กับกิมจินะคะทุกคน นี่กิมจิ อันนี้นะคะทุกคนดูสิคะ เนื้อเนี่ยแบบ ขาวๆเนี่ยคือชั้นไขมันค่ะ ชั้นไขมันเนี่ยจะทำให้เราสัมผัสได้ถึงความนุ่มของเนื้อเวลาที่เราทานเข้าไปค่ะ อันนี้ละลานตามากเลยค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี เต็มไปหมดเลยค่ะ ตกคนละประมาณ หนึ่งพัน บาทถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้อร่อยน่าทานมากๆเลยทุกคนดูสิคะ โอ้ น่าทานมากๆ เป็นชั้นไขมัน ใส่มันอาหารใบน้อย อันนี้ห้ามพลาดนะคะ ขอแนะนำ น่า โอ้ยชินะ อันนี้เป็นสุกี้ยากินะคะ เราย่างแค่พอสุกค่ะ แล้วก็มาจิ้มไข่ จิ้มกับไข่ดิบนะคะ จะออกมารสชาติหวานอร่อยมากค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ จิ้มกับไข่ดิบทานแบบนี้นะคะ จะหวานมากเลยค่ะ อันนี้เป็นโรสบีฟนะคะ ก็เขาจะมีมาให้ด้วย ทานคู่กับน้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ นี้นะคะก็จะเอาผัก เอาผักอันนี้แล้วก็ ใส่ ลงไปนะคะ ก็จิ้มน้ำจิ้มนิดนึง จิ้มแล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้นะคะ ใส่ กิมจิลงไป แบบนี้ อันนี้ตับนะคะ ตับย่าง ลองทาน อือหือ ตับอร่อยมากเลยค่ะ กรุบๆ ไม่เหม็นเลย ตับเยี่ยมมากค่ะ อันนี้เป็นลิ้น แล้วก็มีต้นหอมข้างในนะคะ เดี๋ยวลองทานดู ว้าว ลิ้น หวานกรุบๆ แล้วก็ได้รสชาติของพริกไทยต้นหอม อร่อยมากค่ะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนเป็นอ่าลิ้นนะคะ ซึ่งลิ้นอันเนี้ยเขาไม่ได้ใส่หอม ไม่ได้ใส่อ่าพริกไทยแบบอันเมื่อกี้ที่เราทานเข้าไป เขาจะเป็นลิ้นธรรมดาเลย แล้วก็มีเขามีมะนาวมาให้เราก็บีบมะนาวลงไป แบบนี้บีบมะนาวลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ทานกัน ดูสิ อันนี้นะคะเป็นโรสบีฟที่เขาทำมาแล้ว เขากริลมาแล้วนะคะ เรามาลองทานกันค่ะ เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะคะ
え、本当です。あ、野菜欲しい。エリンギとかあります？
อืม
き、
อืม
エリンギ食べたい。
เนื้อเขาเย็นๆนะคะ ก็อร่อยดีแต่เขาเขาทานกันเย็นๆแบบนี้แหละค่ะ ก็ไม่ค่อยชินนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นที่นุชบอกนะคะว่าเหมือนเป็นไหเล็กๆน่ะ แล้วเนื้ออันนี้เป็นเนื้อคารูบี้นะคะ พูดผิด เนื้อคารูบี้เนี่ยจะเป็นเนื้ออ่าซี่โครงติดมันอร่อยมากนะคะ เวลาที่เราทานเนี่ยมันจะนุ่มละมุนละลายในปาก อันนี้นะคะทุกคนย่างโฮลูมองค่ะ เครื่องในตรงที่มันเป็นมันๆนะคะ ไฟก็เลยลุกพรึบเลยค่ะ ควันเต็มเลยตอนนี้
え、ぐすいてお腹いっぱいになった時に。うわあ。
อันนี้นะคะ ซอฟต์ครีม หนึ่งคนสั่งขนมหวานได้หนึ่งชิ้นนะคะ เป็นเรเมงหรือบะหมี่เย็นนะคะ จานก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ พอมาทานหลังจากที่ทานเนื้อย่างเสร็จแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นแถบสีแดงแบบนี้ แปลว่าเราไม่สามารถสั่งได้ หน้าจอก็จะไม่ทำงานแล้วนะคะ แต่เราสามารถนั่งต่อได้อีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับส่วนตัวของนุชนะคะ นุชคิดว่าถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ย เป็นบุฟเฟ่ต์วากิวที่ราคาถูกมากๆ แต่ว่าถ้าถามเรื่องอ่าคุณภาพของเนื้อนะคะอ่าจะเอาไปเทียบกับร้านที่เป็นพวกอาราคาร์ทวากิวเนี่ย ก็เทียบไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าคุณภาพเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นที่เป็นพวกร้านอาราคาร์ทนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่ชอบวากิวโดยทั่วๆไปชอบความมันไขมันเยอะๆนุ่มๆนะคะ แล้วก็อยากทานเยอะๆเนี่ยมาร้านเนี้ยรับรองคุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ช่วยกด subscribe ให้นุชกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจชีวิตบ้านนอกในญี่ปุ่น ฟุกุโอกะคิวชูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ